Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Tong Tisakavee อีกแล้วนะคะ อาทิตย์นี้นะคะก็ยังเป็นอาทิตย์ของเดือนแห่ง Halloween อยู่เนาะทุกคนเนาะอาทิตย์ที่แล้วตองก็จะแต่งตัวเป็นลุคผีการ์ตูนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอาทิตย์นี้นะคะก็จะมาในเป็นแบบ feel แบบผีชาวบงชาวบ้านนะคะ inspiration ตองได้มาจากเรื่องร่างทรงนะคะ ทุกคนต้องแบบเหมือนได้ดูตัวอย่างนะคะของหนังเนาะหนังก็จะเข้าในเร็วๆนี้นะคะ แต่ต้องได้ดูตัวอย่างของหนังมานั้นแบบคือผีเป็นแบบ feel น่ากลัวมากสำหรับตองนะ เพราะว่าบ้านยายของตองอะคือมันจะเป็น feel แบบในหนังเลยอะทุกคนแล้วตองกลัวมาก แล้วตองก็เลยแบบเดี๋ยวจะเอาลุคนี้มาแต่งนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า อันดับแรกเลยนะคะตองก็จะมาลงแบบหน้าให้มันดูเป็นแบบหมองๆก่อนนะคะ ทุกคนด้วยรองพื้นสีเข้มกับผิวนะคะ แล้วก็เป็น contour นะคะ ทุกคนตองก็จะผสมกันเนาะให้ดูเป็นแบบ feel แบบไม่ได้นอนเหมือนโดนของมาอะไรอย่างนี้เนาะ
ความเชื่อนี้นะคะ ส่วนมากก็น่าจะอยู่ในแบบแถบอีสานนะอันนี้ตองก็ไม่มีข้อมูลกันนะคะ ชุดตองก็เลยมาแบบ feel แบบผ้าคาดเอยใดนะคะ เป็น feel แบบแนวอีสานนิดนึงเนาะแล้วซึ่งบ้านตองก็อยู่อีสานเนี่ยนะคะหาชุดได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน
ก็จะลง contour ไปก่อนนะคะ เหมือนแบบให้มันดูผิวคล้ำๆแหละ ต่อไปก็จะเกลี่ยเลย
คือตองคิดว่าลุคเนี้ยมันไม่น่าจะมีอะไรแบบยากมากมายนะคะ ทุกคนก็น่าจะแบบเน้นผิวไปในทางโทนแบบหมองๆคล้ำๆประมาณนี้เนาะ
ต่อไปก็จะลงด้วยรองพื้นนะคะ ต่อไปก็ลงคอด้วยนะคะ ห้ามลืมนะจ๊ะ ต้องรู้สึกว่ายังโทรมไม่พอนะคะ ยังหมองยังคล้ำไม่พอเนาะ เดี๋ยวต้องจะเอาตัว contour นะคะ ที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะมาลงขอบปาก แล้วก็ลงตรงนี้นะคะ ใต้ตา รู้สึกโทรมขึ้นมากๆแล้วนะคะทุกคน งานผิวเรายังไม่จบนะคะ ต่อไปต้องจะใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ ทุกคนมาทำเป็นเหมือนกระเป็นเหมือนสิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือน feel แบบไม่ได้นอนไม่ได้มีการพักผ่อนสิวก็ผุดสิวก็โผล่รอยก็มาอะไรอย่างเงี้ยนะ เทคนิคในการแตะจุดลงไปนะคะ ก็คือเป็นรอยที่ตองมีอยู่นั่นเอง แต่ว่าก็เสริมเติมแต่งเข้าไปได้นะคะ ต่อไปตองจะมาทำขอบปากนะคะ ให้ดูเป็นแบบมีมุมยกสูงมากขึ้นนะคะทำให้ดูปากกว้างขึ้นแล้วจะดูน่ากลัวขึ้นนะคะ
เดี๋ยวยกมุมปากไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาทาลิปเพิ่มเติมทีหลังนะคะ
ต่อไปนะคะ จะทำให้หน้าดูโทรมมากขึ้นนะคะ ตองก็จะใช้ตัว contour นะคะมาลงเป็นแป้งนะคะทุกคน งานผิวยังไม่จบนะคะ ทุกคนยังดูเป็นแบบไม่มีกรอบไม่มีเอยใดนะคะตองก็จะใช้ตัว palette ของ Morphe นะคะตองจะใช้ contour สีเข้มขึ้นมากับผิวนิดนึงนะคะ เพราะมันหน้ามันจะได้ดูแบบดูตอบเนาะ แล้วก็จะมาลงเป็น contour นะคะ แล้วต่อไปนะคะตองก็จะเอาสีที่ตองทำเป็นแบบ contour หน้าเมื่อกี้นะคะ มาลงใต้ตาด้วยนะคะทุกคน
คือใต้ตาตองอ่ะจะเห็นเป็นแบบเห็นช่วงถุงตาตรงนี้เนาะตองก็จะลงไปช่วงตรงถุงตาเลยนะคะ ให้มันดูเข้มขึ้น feel เหมือนคนแบบไม่ได้นอนมาแบบนานมากนะ ตรงนี้ก็จะเข้มๆหน่อยก็เลยไล่ไปนะ
เราใช้สี contour นะคะมาคัดเบ้าด้วยเนาะทุกคน แล้วตองก็จะมาเติมใส่ช่วงแบบร่องแก้มนะคะ ที่ยิ้มนิดนึงเนาะ เฮ้ยทุกคนตองว่านะ หน้านี้ก็คือไม่ได้ต่างจากหน้าแรกที่ตองแบบ ที่ตองเป็นเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยหน้าโทรมมากดูโทรมมากเลยนะคะ ส่วนคิ้วนะคะตองจะไม่เขียนนะคะ ทุกคนจะปล่อยให้บางๆแบบนี้เลยเนาะเราจะมาปัดมาสคาร่าเอานะคะ เป็นสีมาสคาร่าสีดำนะคะ ส่วนตาตองจะมาเขียนอายไลเนอร์เข้าไปข้างในนะคะ ให้ตามันดูเป็นแบบเหมือนเข้มขึ้นมาอีกทีนึงเนาะ แล้วหลังจากเอาอายไลเนอร์เขียนเสร็จนะคะตองก็จะใช้อายแชโดว์สีดำนะคะ ในการเข้ามาเกลี่ยอีกนิดนึงเนาะ ตองก็จะเอาอายแชโดว์สีดำนะคะ มาทำเป็นถุงใต้ตานิดหนึ่งเนาะ ต่อไปนะคะก็จะใช้สีดำนะคะ เขียนเส้นขนตานะคะทุกคน ตองจะใช้ที่เขียนคิ้วนะคะ ทุกคนในการเขียนขอบปากนะคะ เพราะว่าที่เขียนคิ้วอันนี้จะแบบสีเข้มมากๆเลยนะคะ ตองก็จะมาลงลิปสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะใช้อายแชโดว์นะคะ ที่มันเป็นสี contour เนาะจะมา blend ขอบขอบปากนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับลุคนี้นะคะลุคแบบร่างทรงเนาะได้ inspiration มาจากหนังเรื่องร่างทรงนะคะจะแบบดูไม่เหมือนสักเท่าไหร่นะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าลุคนี้ตองก็แบบชอบเลย feel แบบผีชาวบ้านหนึ่งนะคะ ทุกคนเป็นแบบ feel แบบผีตามประเพณีอะไรอย่างนี้เนาะรู้สึกว่าไม่ได้ต่างจากหน้าสดเมื่อกี้เลยนะคะ ก็มันเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถนำลุคนี้ไปเป็น inspiration ในวัน Halloween ได้เลยนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตองด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ กับลุค Halloween อีกหนึ่งลุคนะคะ จะเป็นลุคไหนก็รอติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ